เปรียบเทียบจากโลกอนาคตระหว่าง Samsung Galaxy S23 Ultra หรือว่าจะเลือกซื้อ Samsung Galaxy S24 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวออกมาในต้นปีหน้านี้กันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใบเตยกันอีกครั้งค่ะ แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยนะคะนำคอนเทนต์จากโลกอนาคตมาเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้ว นั่นก็คือการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้ กับนะคะตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวมาในต้นปีที่กำลังจะถึงนี้กันค่ะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ สเปคมีตรงไหนที่มีการอัปเกรดขึ้นมาบ้าง แล้วน่าสนใจมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย มาเริ่มกันที่ในส่วนของการดีไซน์กันก่อนนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยค่ะ ดีไซน์มีความใกล้เคียงกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็จะเป็นในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการทำนะคะ Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยตัวนี้จะใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมในการทำให้ตัวนี้มีน้ำหนักที่เบากว่า และก็มีความแข็งแรงทนทานที่มากกว่าค่ะ รวมทั้งตัวหน้าจอนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ในส่วนของ Samsung Galaxy S23 Ultra ใช้หน้าจอที่ยังคงเป็นรูปแบบของหน้าจอแบบโค้งอยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ S24 Ultra มีการปรับเปลี่ยนไปใช้หน้าจอแบบเรียบนะคะ หรือว่าเป็น Flat Screen รูปแบบเดิมแต่ยังคงในด้านของหน้าจอที่เป็น 2.5D อยู่นั่นเองค่ะทำให้ตัวนี้นะคะสะดวกใช้งานแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในด้านของการเล่นเกมที่สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ในด้านของการที่เป็นผู้ใช้นะคะ หาซื้อฟิล์มมาติดตัวหน้าจอเนี่ยก็ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุนะคะที่ใช้ทำเป็น Armor อลูมิเนียม ซึ่งทำให้ในด้านของความแข็งแรงทนทาน ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานที่ดีมากๆ แต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็มีน้ำหนักที่มากกว่าตัวของวัสดุที่เป็นไทเทเนียมค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวของหน้าจอขอบโค้งเนี่ย Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะ เขาก็จะมีหน้าจอที่ขอบมีความโค้งมนมากกว่าตัวของ S24 Ultra แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันมีความโค้งน้อยกว่าตัวของ S22 Ultra ที่เป็นซีรีส์ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ยังรองรับการใช้งานปากกาได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยสำหรับในด้านของการดีไซน์ ส่วนถัดมาเป็นในส่วนของหน้าจอที่ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น คือในเรื่องของความสว่างสูงสุดของหน้าจอค่ะ ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ความสว่างหน้าจอสูงสุดมาอยู่ที่ 2,200 นิต ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra เนี่ยให้ความสว่างหน้าจอสูงสุดมาอยู่ที่ 1,750 นิตนั่นเอง ส่วนสเปคหน้าจออื่นๆ เรียกได้ว่าแทบจะก๊อปปี้วางกันเลยทีเดียว เพราะว่าเหมือนกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้วยแผงหน้าจอนะคะ ที่ได้เป็นตัวของ Dynamic AMOLED 2X ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว รองรับความละเอียดของหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Quad HD รวมทั้งในด้านของอัตรา refresh rate นะคะ ก็รองรับอัตรา refresh rate ที่ 1-120 Hz เป็นแบบ Adaptive เหมือนกันอีกด้วย ในด้านของการรองรับการใช้งานหน้าจออื่นๆนะคะ ก็ยังคงรองรับการใช้งาน HDR10 Plus แล้วก็ยังคงรองรับการใช้งานขอบเขตสีแบบ P3 ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซตนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ด้วยความที่ตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาใหม่ล่าสุด คาดว่าจะได้ตัวชิปเซตที่เป็น Snapdragon 8 Gen 3 และอาจจะเป็นตัวของ For Galaxy อีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ในด้านของขนาดความจุนะคะ คาดว่าจะให้ขนาดความจุที่สูงที่สุดนะคะ อยู่ที่ขนาดแรม 16 กิก ROM สูงถึง1เทเลไบต์ให้เราได้ใช้งานกันนั่นเองค่ะ อันนี้อาจจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีในเรื่องของขนาดความจุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่บน One UI 6.1 นะคะ อยู่บน Android 14 นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของ One UI 6.1 แล้วนะคะ สิ่งที่พิเศษที่มาพร้อมกันกับตัวของ One UI 6.1 เนี่ย นั่นก็คือในเรื่องของ AI อัจฉริยะนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยเขาคาดว่านะคะจะรองรับการใช้งาน AI ซึ่งเป็น AI แบบพิเศษนะคะ ที่ใส่มาในตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra โดยเฉพาะด้วย ที่จะทำให้เราสามารถใช้งานนะคะ AI ต่างๆ ในหลาย ๆ ฟีเจอร์ คล้าย ๆ กับการใช้งาน ChatGPT เลยนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก ๆสำหรับตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra ค่ะ ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy มาเลย โดยที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุให้เลือกถึง 3 ขนาด นั่นก็คือขนาดความจุแรม 12 กิก ROM 1 เทเลไบต์และขนาดความจุแรม 12 กิก ROM 512 กิกนะคะ พร้อมทั้งขนาดความจุที่เล็กที่สุดนะคะ นั่นก็คือขนาดแรม 8 กิก ROM 256 กิก ให้เราได้เลือกใช้งานกันนั่นเองค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ เขารองรับการเชื่อมต่อและการใช้งาน 5G ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย รองรับทั้ง Wi-Fi 7 นะคะ แล้วก็บลูทูธอยู่ที่บลูทูธ 5.3 ด้วย ส่วนถัดมาเป็นส่วนที่หลาย ๆ คนจับตามองกันก็คือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้อง Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยคาดว่าจะให้ตัวกล้องหลักนะคะที่ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล มาเหมือนกันกับตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra เลย และตัวนี้ยังมาพร้อมกันนะคะกับตัวของเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวของ ISOCELL HP2 SX นะคะที่ตัวนี้เนี่ยใส่เทคโนโลยีที่เป็นตัวของ Pixel Binning มาให้เราได้ใช้งานกันทำให้สามารถรวม 4 พิกเซลเล็กเป็น 1 พิกเซลใหญ่ได้ ก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดและก็ความคมชัดที่สูงมากยิ่งขึ้นค่ะ กับตัวกล้องนะคะ ครบทุกระยะเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องของ Ultra Wide ที่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ตัวของกล้องนะคะที่เป็นกล้องซูมที่เป็น telephoto เนี่ยก็ให้มาอยู่อีกที่ 10 ล้านพิกเซล ตัวนี้สามารถซูม optical ได้อยู่ที่ 3 เท่า และตัวสุดท้ายนะคะ กับตัวของเลนส์ telephoto อีก 1 ตัวด้วยกัน ซึ่งตัวนี้นะคะเปลี่ยนมาเป็นกล้องที่มีความละเอียดและความคมชัดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ยังสามารถซูมแบบ optical ได้สูงอีกถึง 5 เท่าด้วยกันค่ะ ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะ ได้ชุดตัวกล้องเนี่ยที่มีความใกล้เคียงกับ S24 Ultra เลย ซึ่งก็คือได้ตัวกล้องที่เป็นกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวของ ISOCELL HP2 นะคะ ใส่เทคโนโลยีที่ให้มาเป็นตัวของ Dual Pixel ค่ะ ตัวถัดมาเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเท่ากัน แล้วก็เป็นตัวเดียวกันกับในส่วนของ Samsung Galaxy S24 Ultra ด้วย กล้อง telephoto นะคะ ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล ที่ตัวนี้รองรับการซูมแบบ Optical ได้ 3 เท่าเหมือนกัน และสุดท้ายกับกล้อง telephoto อีก 1 ตัวนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซล สามารถซูม optical ได้ 10 เท่านั่นเองค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าของทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ เขาให้ตัวกล้องหน้าที่เป็นชุดกล้องหน้าเดียวกันนะคะ ใส่เทคโนโลยีมาให้เหมือนกันหมดเลย โดยที่ให้กล้องหน้าที่ความละเอียดสูงอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล เท่ากันทั้ง 2 รุ่นค่ะ และสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลย ก็คือให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ปริมาณความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ และยังรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการเปรียบเทียบสเปคที่เตยนำมาให้กับทุกคนได้รู้กันวันนี้เนี่ยแทบจะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆ อย่างแรกในด้านของการดีไซน์ ก็คือเปลี่ยนในด้านของหน้าจอ ที่เลิกใช้หน้าจอที่เป็นแบบขอบโค้งแล้วทำให้สำหรับผู้ใช้ที่เป็นสาย gaming ต่างๆเนี่ยน่าจะสะดวกในการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ลดปัญหาเวลาที่ใช้งานตัวขอบของหน้าจอแล้วมันมีการตกขอบเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะกับในด้านของหน้าจอที่เพิ่มในส่วนของความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาให้ และในส่วนของตัวชิปเซตนะคะที่ตอบโจทย์กับการใช้งานมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่ให้ตัวชิปเซตที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมาให้นะคะ ตอบโจทย์กับการใช้งานทั้งในด้านของการใช้งานทั่วไป การเล่นเกม การประมวลผลต่างๆ อันนี้ทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ รวมทั้งอีกหนึ่งอย่างในด้านของชิปเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือในด้านของ AI ที่เข้ามาช่วยมีบทบาทมากขึ้นในการใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ที่เราต้องมารอรุ้นกันนะคะว่าในตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ ๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ นะคะ ที่เราจะได้ใช้กันในส่วนของ AI ตัวนี้นั่นเอง แต่ขอแอบกระซิบหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยแอบไปอ่านนะคะ เจอในเกี่ยวกับฟีเจอร์ต่างๆของ One UI 6.1 มา คือตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการแบบแปลภาษาแบบเรียลไทม์นะคะ หรือว่าการใช้งานการสร้าง wallpaper ด้วย AI อันนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของกล้องนะคะ กับประสิทธิภาพของตัวกล้องที่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันดีมาตั้งแต่ตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra แล้ว แต่ว่า S24 Ultra เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ ๆ แล้วก็การซูมที่ทำได้ดีมากขึ้นไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมารอลุ้นกันนะคะ แต่ก็หลักๆนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีอยู่ประมาณ 4 อย่างนี้นั่นเองนะสำหรับตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra และ S23 Ultra นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าให้เตยสรุปความน่าสนใจของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวนี้คือยังไงเป็นตัวใหม่เปิดตัวมาราคาแรงอยู่แล้ว ถ้าหากว่าพูดถึงในมุมเรื่องของการนำ budget เข้ามาพูดถึงในประเด็นนี้กันด้วย เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะในปีหน้าเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ เพราะอย่างแรกนะคะ ราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากๆ ราคามือหนึ่งนะคะในช่วงของ 12 12 ที่ผ่านมาเนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 30,000 นะคะ หรือถ้าหากว่าหาดีๆจริงๆนะอาจจะได้โปรโมชั่นอยู่ที่ประมาณ 25,000 บวกลบนิดหน่อย ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของ budget เนี่ย ตัวนี้ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายกับฟีเจอร์ที่ให้มาเยอะเราครบครันแบบนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงในด้านของการที่ปัจจุบันนี้นะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra เนี่ยเขามีการอัปเกรดไปใช้ตัวของ One UI 6.0 ที่ยังคงใช้งานตัวของ Android 14 ได้ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าตัวของ Samsung Galaxy S24 เข้ามา ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถอัปเกรดเป็น One UI 6.1 ได้เหมือนกัน ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการลดทอนกันบ้างเล็กน้อย แต่ถามว่ามันน่าจะยังคงใช้งานร่วมกันได้ไหม ก็คิดว่ายังคงใช้งานร่วมกันได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เตยอยากจะแนะนำก็คือตัวของชิปเซตระหว่างตัวของ Snapdragon 8 Gen 3 และ 8 Gen 2 อ่ะ ด้านของความเร็วความแรงและการตอบโจทย์การใช้งานอ่ะเพียงแค่ Snapdragon 8 Gen 2 ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับตัวเตยมองว่าถ้าไม่ได้ติดเรื่อง budget อยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่ๆ พร้อมกับเทคโนโลยีที่แบบว่าใหม่ที่สุดแล้วก็เป็นเรือธงจริงๆอ่ะ S24 Ultra ก็ยังน่าสนใจ แต่ถ้าหากว่าใครอยาก save budget แนะนำเลยค่ะ S23 Ultra ปีนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังน่าสนใจอยู่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเปรียบเทียบระหว่าง Samsung Galaxy S24 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวมาในช่วงของต้นปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้เลย กับตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะคะ ความสนใจของเพื่อนๆเป็นประมาณไหนเอ่ย สนใจตัวไหนกันอยู่บ้างสามารถคอมเมนต์บอกเตยเอาไว้ได้นะ แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ